โชคดีผาสุกนะเพื่อนๆนะชอช้างผอพึ่งโชคดีผาสุกมี8อีกแล้วนะครับเงินอีกแล้ว3 6ก็เป็น9โอ้โหบอกเลยว่าไงก็เฮงนะคิดบวกได้บวกครับผมเพื่อนๆวันนี้นะครับอยู่กับพ่อบ้านนะสวัสดีครับแหมช่วงนี้ก็ยุ่งๆกันนะฮะน้องๆนิวก็หยุดกันนะครับช่วงนี้อยู่กับพ่อบ้าน2คนนะอ่ะโอเคไม่เป็นไรใจสู้สถานที่ตั้งเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนนะครับโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะจ๊ะไม่ไกลไม่ไกลนะครับพระราม2นี่เองนะครับวันนี้นะครับพี่พีนะครับมีรถสวยๆเนี่ยเอามาฝากกันเพื่อนๆนะวันนี้นะครับผมเรามีเป็น Honda นะ CR-V นะครับปี 2007 Auto คันนี้ตัวท็อปสุดก็คือเป็น 2.4 EL นะครับขับ4 Auto เลยนะครับสวยมากๆรถบอกเลยว่าเรียบร้อยสุดๆกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะล้อแม็กนะครับยางใหม่เลยนะครับแบตเตอรี่เนี่ยเพิ่งจะ3เดือนเองด้วยนะครับเจ้าของใช้รักษาสุดๆนะฮะคันนี้น่าจะเป็นบอลทองใช่ไหมหรือว่าออกบอลน้ำตาลเขาอะฮะสีเดิมจากศูนย์โรงงานเลยนะสีไม่ได้ทำใหม่นะครับรถสะอาดมากเพื่อนๆนะครับสวยจริงๆนะครับมี Fortuner อีกคันหนึ่งเพื่อนๆเต็มตัวเลยนะอ่ะเดี๋ยวดูคันนี้ก่อนนะครับไหนๆก็ผ่านท้ายมาแล้วขอดูท้ายสักนิดนึงครับพ่อบ้านครับไฟนี่คือสวยจริงๆนะเพื่อนๆ อ่ะขอดูท้ายสักนิดนึงโอ้โหทำไม่รับมุกเลยพ่อบ้านอยู่2คนไม่มีใครรับผมเลยท้ายนี่คือกว้างขวางนะแล้วก็แผ่นเนี่ยพ่อบ้านลองหงายผมดูหน่อยได้ไหมครับโช้คอัพใช้ได้นะครับไม่มีชนหนักจมน้ำอันนี้เป็น2ชั้นนะเพื่อนๆนะสามารถวางข้าวของได้นะครับด้านล่างก็วางได้เหมือนกันอันนี้1ชั้น2ชั้นนะครับถ้า3ชั้นก็จะเป็นหมูกรอบนะครับเดี๋ยวไปทำกะเพรากัน แอะด้านข้างฮะเบาะพับได้เหมือนเดิมนะครับเป็น60 40อ๋อไม่ใช่สิอันนี้เป็น40 40 20นะฮะเดี๋ยวเราจะพับให้ดูถือว่าสวยอันนี้ก็คือพับได้นะครับแล้วก็ยกขึ้นได้เลยทั้งอันนะครับจุดเด่น CR-V เขาอยู่แล้วนะครับข้างล่างมีอะไรไหมเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะมีโต๊ะมีอะไรบ้างไหม อ๋อตัวนี้ติด LPG มาลืมบอกไปถังโดนัทเพื่อนๆนะครับสะอาดสะอ้านมากๆนะครับแม่แรงยังใหม่อยู่เลยประหยัดสุดๆคันนี้ 2.4 EL นะครับ อ่ะปิดท้ายเลยพ่อบ้านเดี๋ยวเราไปดูภายในดีกว่าเพื่อนๆทำเป็นเล่นไปนะพวกที่เปิดโครเมียมนะพวกคิ้วอะไรพวกเนี้ยฮะนี่ยังเดิมอยู่เลยครับเนี่ยพวกคิ้วพวกอะไรพวกเนี้ยฮะที่เปิดเนี่ยยังโอเคเลยนะอ่ะขอดูภายในสักนิดนึงพ่อบ้านภายในบอกเลยว่าส่งเข้าไปแห้งได้เหมือนกันนะฮะ ส่งเข้าประกวดนะครับผู้เล่นคนเดียวเล่นคนเดียวฮะพ่อบ้านรบกวนเปิดประตูฝั่งนู้นหน่อยฮะแผงประตูก็สวยสะอาดนะครับแล้วก็สวิตช์กระจกนะครับเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้นะครับไม่มีขาดไม่มีแตกคันนี้ลืมบอกไป 2.4 ท็อปสุดเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนี่ครับโหเพื่อนๆบอกเลยสุดคุ้มขอฟังเสียงสักนิดนึงได้ไหมพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับข้างขวาเป็น cruise control นะครับข้างซ้ายเป็น volume นะครับสามารถที่จะปรับความเร็วอัตโนมัติแล้วก็ปรับเสียงได้ด้วยจากพวงมาลัย รถบอกเลยว่าสตาร์ทเงียบมากนะครับนี่ LPG นะครับน้ำมันกับแก๊สเนี่ยครับใช้ได้2ระบบเลยเห็นไหมฮะเป็นหัวฉีดอย่างดีด้วยนะครับกดอีกครั้งนึงก็จะเป็นน้ำมันล้วนนะครับกระจกปรับข้างไฟฟ้าบอกเลยคันนี้สุดคุ้มนะครับพี่เจ้าของรถบอกเลยว่าขึ้นเหนือล่องใต้เนี่ยมาเยอะแล้วจอเป็น Android ด้วยนะครับสวยจริงๆนะครับพวงมาลัยเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันแผงประตูข้างสวยสะอาดเพื่อนๆเอ๋ยเห็นไหมฮะคอนโซลนะครับ ABS Airbag คู่ด้วยนะครับจอเป็น Android นะฮะแอร์เป็นดิจิตอลนะครับอุณหภูมิปรับแยกซ้ายขวานะ ไม่ถึง200,000นะผมบอกเลยเพื่อนๆช่องเก็บของนะครับวางแก้วน้ำนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถสไลด์เปิดปิดได้นะครับพนักแขนเป็นไงพ่อบ้านเปิดลงให้ดูสักนิดนึงฮะ อีกข้างหนึ่งครับ นานใช้งานพ่อบ้านพี่ต้องขอโทษทีนะนี่ก็ใช้ทั้งวันแล้ววุ่นวายไปหมดเลย เบาะก็ยังสวยสะอาดไม่ขาดอ่ะโอเคมาสองแถว นี่ครับแผงประตูสวยสะอาดนะทุกบานนะครับบันไดเกียบเนี่ยยังพี่ก็ยังมาแปะเป็น Honda นะครับ แผงนะครับเบาะด้านหลังนะครับคู่หน้าก็ยังสวย เบาะด้านหลังพนักแขนเป็นไงฮะหัวหมอนตัวนี้มันเป็นยังไงพ่อบ้านดึงลงมาได้ไหม อ๋อตัวนี้เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับพับเก็บได้ไหม อ่ะเดี๋ยวพับเบาะให้ดูหน่อย CRV จุดเด่นคือพับลงแล้วกระดกได้ใช่ไหม ดึงตรงนี้ใช่ไหมครับพ่อบ้านดึงขึ้นใช่ไหมอย่างนี้ อ๋อพอดึงขึ้นพอสลักหลุดปุ๊บก็กดลง40 40 20นะฮะเป็นทั้งหมด101พอดีแล้วก็ยกท้ายขึ้นนี่คือต้องดึงเชือกด้านหลังเหมือนเดิม ปลดสลักอ๋อโอเคอ๋ออันนี้คู่กันนะครับถ้าเกิดยกขึ้นเป็น60 40สายอยู่ไหนเอ่ยอ๋ออยู่นี่ ชึบ อ๋อดึงขึ้น นี่ครับเพื่อนๆเหมือนเดิมฮะ นะครับเพิ่มพื้นที่เก็บของอ่ะเปิดซ้ายสักทีนึง จะได้เห็นชัดๆหน่อย นะครับแล้วก็แผ่นนี้หน่อยพี่นิดนึงพ่อบ้านนะครับเกิดไม่ได้วางของก็ยกออกก่อนอ๋อยกออกง่ายๆเลยนะครับนี่เพื่อนๆเอ๋ยเห็นไหม เนี่ยครับ CRV เขาจะเป็นอย่างนี้ครับ จุดเด่นเขาครับ นี่ฮะ โอเคอย่างเจ๋งเลยเพิ่มพื้นที่อย่างมากมายเอาผ้านวมปูนะหมอนเหมือนวางนอนสบายครับไม่มีปัญหาอ่ะประกอบร่างเหมือนเดิมเลยพ่อบ้านเราก็แค่นำแผ่นนะครับเข้าไปวางเหมือนเดิมนะครับแล้วถ้าต้องการที่จะวางของเราก็ ดันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ อ๋ออย่างเจ๋งนะครับแล้วก็พับเบาะคืนปิดฝาท้ายเลยฮะพ่อบ้านอย่างเจ๋งนะครับ นี่กรึบนะครับแล้วก็ยกนี่อีกทีหนึ่งนะครับ ชึบชึบ กึบกับเรียบร้อยแลมแหวว สุดยอดพ่อบ้านรถที่สตาร์ทอยู่นะเบิ้ลสักนิดได้ไหมไม่ให้รู้ว่ารถสตาร์ทอยู่จริง ให้รู้ไปเลยนะครับว่าสตาร์ทอยู่เครื่องเงียบกริบภาษี69เพื่อนๆดูคิ้วยางซะก่อนนะครับ เนี่ยฮะเรามี2คันนะเพื่อนๆนะเรามีคันนึงเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะบรอนซ์เงินนี่คือเป็น 2.0 นะครับแต่เป็น EL ขับ 4 เหมือนกันคันนี้นะครับสีบรอนซ์เนี่ยออกเป็นน้ำตาลเนี่ยนะฮะอันนี้ 2.4 EL อันนี้ขับ 4 เหมือนกันนะครับ 2.0 2.4 แล้วแต่ชอบนะครับ 2.4 ก็จะมีมัลติฟังก์ชันนะครับแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับแล้วแต่ชอบเลยไฟก็สวยงามนะเพื่อนๆนะ ดูแบตเตอรี่ก่อนเดือน 6 7 8เดือนนี้เดือน 9ไหมฮะ เดือน 9 ใช่ไหม3 เดือนเองเพื่อนๆเพิ่งเปลี่ยนมาหมาดๆนะครับนี่คาหน้าเดิมเห็นไหม สวยนะเนี่ยนี่เรายังไม่ทำอะไรมากเลยนะเราล้างแล้วก็ลงแบบเล็กน้อยนะ ABS เพื่อนๆ ดูห้องเครื่องซะก่อน ตายแล้วเพื่อนๆเอ๋ย LPG นะครับ หัวฉีดติดมาอย่างดีเนี่ยเกือบ 50,000 นะครับ Energy Reform ผมไม่แน่ใจเมื่อกี้ไม่ทันดูเพื่อนๆนะสติกเกอร์อยู่ครบหมดตามจุดตำแหน่งเลยนะ อ่ะโอเคเพื่อนพ่อบ้านสักหนึ่งรอบ นี่ฮะ โชคดีผาสุกได้ตังค์ด้วยก้าวหน้าเห็นไหมฮะ ที่บอกได้บวกฮะมาดูพร้อมกันเพื่อนๆเอ๋ยมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆ Honda CR-V นะฮะปี 2007 นะครับ ตัวนี้เป็น 2.4 EL Top สุดเลยนะฮะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ฝั่งนึงเป็น Cruise Control นะครับ ฝั่งนึงเป็น Volume นะครับ แล้วก็มีจอ Android ให้ด้วยนะครับ ติด LPG มาเรียบร้อยนะครับ รถสวยมากๆนะครับขับ4 Full Time ครับแล้วก็มีประกันนะฮะ ชั้น 3 ให้ด้วยเพื่อนๆนะฮะ นี่ถ้าเกิดว่าไปเดอะมอลล์นะครับไป MK จอดชั้นใต้ดินเคไม่ได้นะฮะ ชั้น 3 ต้องเคไม่ได้ชั้น 3 หยอกหยอกหยอก สวยจริงๆนะครับ อ่ะโอเคเพื่อนๆ จอดตรงนี้เลยครับพ่อบ้าน เดี๋ยวเราจะรีวิว Fortuner ต่อนะครับ แล้วก็มีรถตู้ด้วยนะครับ เข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าออกนอกสตูแล้วมันจะสวยไหมเนี่ยครับ ไม่ได้อยู่ในสตูก็สวยอย่างเดียวนะจ๊ะที่รัก เห็นไหมรถพีพีบอกเลยว่าสวยจริง ๆ นะครับ ราคาไม่แพงด้วยคันนี้นะฮะ จัดไปเพื่อนๆนะ100,000นะ99,000 บาท ราคานี้ต้องรีบด่วนจีๆเลยนะครับ แล้วนี่ครับผมมีเบนซ์ด้วยนะฮะ แล้วก็มีC 220D นะเป็นดีเซลด้วยฝากขายนะครับโซนนี้ก็ฝากขายไว้อยู่เหมือนกันนะครับโซนหน้าเป็นสตูดิโอนะครับ หน้าสุดเลยก็เป็นรถหลักหมื่นหลักแสนนะเข้ามาใหม่คันนึงเอาผ่าน เพื่อนๆเอ๋ยบอกเลยว่าต้องรีบแล้วต้องเตรียมตัวแล้วนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะจ๊ะอ้าวเห็นบอกว่ามีอะไรอีกนะฮะคุณบีอ๋อเรื่องทะเบียนนะครับอ๋อมีกุญแจสำรองด้วย แล้วก็มีประกันภัยด้วย
3,300ค่ะ
โอเค ฝากไว้ด้วยนะ
ค่ะ
แม่วันนี้แต่งตัวสวยเนี่ย
ก็ฝากรถสวยๆไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ
เอาพร้อมใจ ผมว่าเดี๋ยวมี Fortuner ด้วยคุณบีนะครับ
คัน นี้บอกเลยว่าสวย
สุดยอดเนาะ
ค่ะ
09 ใช่ไหม
ใช่
สวยมากๆเนอะดูซะก่อนเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวมาเจอกันเจอต่อปีหน้านะสวัสดีครับ